ดีขอต้อนรับสู่เกม Bunny Heaven ค่ะ เราได้อัปเดตเคลื่อนไหวของเราแล้ว นโยบายความเป็นส่วนตัวโอเคอะไรวะ พี่เป็นคนชอบ น้องกระตุยมาก ไม่งั้นไม่สะสมน้องไมเมหรอกนะ คือชอบมาก ขอต้อนรับสู่ Bunny Heaven ขอต้อนรับสู่ Heaven เหมียวของคุณเองคืออะไรวะตกลงจะเป็นแมวหรือจะเป็นกระต่ายลูก โอเค รับเลี้ยงกระต่ายตัวแรกของคุณ อ่ะ รับเลี้ยงไฮแครอท <laughs> น้องพิปปิน พิปปิน อ้าวอ่านไม่ทันเลยลูก อ่ะโอเค โอ้โห นี่นี่เราเหรอ ไม่อย่างนี้ล่ะครับ โอ้พระเจ้า น้องพิปปินครับ โอเค น้องพิปปิน นี่แคทริยาเหรอ นี่ชื่อแคทริยาเหรอตกลงเป็นผู้หญิงผู้ชายงง เฮ้ย ตกลงเพศคือยังไงอ๋อโอเค เอาน้องมาให้เรา ว้าว มีตะกร้าด้วย มาเปิดดูกันเถอะ ได้เลยครับ ตะกร้าธรรมดา บรรจุห้าแครอท แล้วก็สามไอเทม โอเค เอ่อ ว้าว มีตะกร้าด้วย โอเค เปิดเพื่อรับ ปัดขึ้นเพื่อเปิด เงิน อะไรวะ เงินอัปเกรดกระต่ายเป็นแครอท โอเค ใช้แครอทในการอัปเกรดน้องใช่ไหมไม่ ไอเทมอัปเกรดกระต่าย แท็กเป็นมิตร รางวัล แท็กเป็นมิตร โอเคนะ ขอบคุณ เวลาคอเคลียร์สามสิบวินาที น้องฟิปปินกับแคทริยา อ๋อ นี่เรา นี่เราจะต้องขายตัว <laughs> ขายความน่ารักของน้องฟิปปิน เพื่อเอาเงินมาทำให้เราเติบโตเวจริงๆโอเคโน้สีฟูโอเคค่ะ น้องฟิปปินหนูต้องนะ อ๋อ นี่ตัวนี้น่าจะน่ารักนะ เลเวลสองแล้วลูก น่ารักจัง อันนี้น่าจะน่ารักอะดูจากเงาก็แบบ อ้าว น้องพาปริก้า ที่รู้จักกันในชื่อแพป โอเคลูก แตะ โอเค เอานี่อะกอดลูก อ่ะ หนูต้องทำงานนะพี่ปิน เดี๋ยวหมาม้าดูก่อน ฟิปปินหนูต้องทำงานนะลูก นี่อ่ะ ต้องให้ลูกค้าเขาแบบกอดเรา เราต้องขาย body เราลูก เราเกิดมา น่ารักจังว่ะ เราเกิดมาเนี่ยนะ มันมีหน้าที่อย่างเดียวคือเราต้องออเซาะคน เข้าใจไหมลูก เพราะงั้นเนี่ย มัน มันเกิดมาหนูไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากกินแล้วก็นอนแล้วก็อึอึเหม็นฉึ่ง แล้วก็ พี่ๆแบบลาดทั่วๆไปอะนะลูก ฉะนั้นเนี่ยความสามารถของหนูก็คืออ้อนคนแค่นั้นลูกนะ เรื่องจริงมาม่าไม่ได้พูดเล่น นี่ได้รางวัลเห็นไหม ไม่งั้นถ้าหนูไม่อ้อนคนแล้วหนูจะเอาแครอทที่ไหนกินลูก ใช่ไหมครับ โอเค อ่ะ ทำงานต่อสิลูก เร็วๆหมาม่าจะได้ซื้อเพื่อนให้หนูเพิ่มนะ เอาไหม เอาหมาม่าเพิ่มไหม หมาม่าเอาเพื่อนเพิ่มให้ไหม เพราะงั้นหนูก็ต้องทำงานนะลูก อ่ะ ให้ลูกค้าเล่น กอดไปจนชีแชมป์ กว่าจะได้ตังค์มาซื้อแครอทหนึ่งอัน เก้าอี้ง่าย เก้าอี้ง่ายคืออะไรวะ โอเค เปิดเมนูเฟอร์นิเจอร์ แต่เพื่อรับด้านล่างปัดขึ้น หน่วยหนึ่งอัปเกรดแครอท แท็กเป็นมิตร อัญมณีทั่วไป อัปเกรดกระต่าย แต่ที่ไหนเพื่อเล่นต่อได้เลยครับ เอ๊ะ คนก็จะไปกันแล้วนะลูก น่ารักยัง นี่ หนูจะเอาตัวไหน นี่ หนูต้องเอาตัวนี้ ตะกร้าใบใหม่มาเลยเว้ยตะกร้าธรรมดาลืม เออกีมาม่าเริ่มรวยขึ้นแล้ว โต๊ะไม้แบบง่าย ให้ลูกค้าไว้นั่งไง ถูกไหมเลิก คือ นี่ เราต้องอำนวยความสะดวกให้ลูกค้า ต้องใช้โค้ดติดแทนเพิ่ม โอเค ตังค์ไม่มีว่างั้นเถอะ อ่ะ ได้ได้ได้ อ่ะ อ่ะ ทำงาน แล้วลูกๆฉันไปไหนหมดวะเนี่ย อ่ะ ลูกฉันหายไปไหนตัวหนึ่ง โอเค มาแล้ว ทำงานลูก <laughs> โคตรน่ารัก โอเค แล้วหัวใจสิบดวงด้วยพี่ปิน โอเคลูกพี่ปิน หนูจะหาหัวใจให้หม่าม้าได้ไหมลูกสิบ สิบอัน พี่ปิน น่ารักว่ะ อ๋อ ตรงนี้เลื่อนมาได้นะ มีรถขายขนมตรงนี้ โอเค ปึ๊บ น่ารักว่ะ เล่นแล้วใจฟูฟอง แบบฟูวาฟูวา เป็นไงคะสาวๆสำหรับเกลน่ารักอะชอบท่านนอนจัง พี่ฟิน พี่ปินทำงานลูก นี่ ทำงานลูก หม่าม้าจะรอดูแล้วเว็บสามเราจะได้เพื่อนใหม่นะลูกนะ ได้เลย โอเค ได้ ตะกร้าธรรมดาเริ่ม กำลังมาไว้มาดูใหม่ โอเค เรียบร้อยเลย กอดขึ้นไป น่ารัก หนึ่ง second ได้รางวัลขอบคุณครับ อืม โอเค ฟูฟัก มาม่าจะเก็บตังค์ไว้ซื้อเพื่อนน่ะ แต่จะให้ฟูฟักหนูก่อนก็ได้นะลูก อ่ะ อ่ะ เราได้เพื่อนใหม่ละ เยี่ยมมาก ได้เพื่อนใหม่มาตัวหนึ่งเลยดูซิพันธุ์อะไรคะ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง เออ น้องเฮเซลเป็นกระต่ายที่มีพลังงานมาก กิจกรรมสุดๆคือกระโดดเราเล่น เรารับส่วนเพื่อความ เพื่อลองทุกอย่างของเล่น โอเคครับ แสดงว่าตัวนี้สน โอเค นี่ ตัวนี้สน ใครจะรับเลี้ยงน้องฮะ น้องสนค่ะ เก็บใบไม้ นี่คือใบไม้หรืออื้อหนูวะลูก หนูแอบไปอึไว้ในกองใบไม้หรือเปล่าครับ อืม เอาตัวไหนดี อ่ะ เราขอนำเสนอตัวใหม่ของเรา อุ้ยตายแล้วน่ารัก <laughs> วิ่งหนีน่ารัก อ่ะเลิกไป เอาตัวไหนคะ อ่ะ เรามีอยู่สามตัวนี่แหละค่ะ ตัวไหนอ้อนเก่งที่สุดรู้เลยใช่ไหม ตัวไหนรู้ไหมที่อ้อนเก่งที่สุด ชื่อน้องชื่อปาปิก้า ปาปิก้าขี้อ้อน ตายน่ารักจริงๆเลยลูก มันสามารถเรียกแครอทจากกระเป๋าของเจ้านายได้ แบบไม่ยากเลยอ่ะ คือน้องๆใช้แบบ body ได้คุ้มมาก ใช้หน้าและ body ได้คุ้ม ในการที่จะแบบดึงดูด อืม ดึงดูด พวกแบบของรางวัลต่างๆ ใช่ไหมครับลูก พี่ก็เคยเลี้ยงครับ กระต่าย ชื่อน้องกิ้ว น้องกิ้วโดนหมากัดตายที่บ้านแม่พี่โคตรเศร้า ตอนนี้เลยไม่กล้าเลี้ยง แบบว่ากลัวจะเสียใจกลัวจะ hurt อีก พอเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์มันก็ถึงวัยของมันมันก็ตาย เศร้าไปอีก โอเค เล่นในเนี่ย เลี้ยงในเกมเนี่ย ไม่มีตายไง ปาปิก้าต้องการความสนใจได้เลยลูก โอเค อ่ะ อ่ะ ถูถูอ่ะ ถูปาปิก้า อ่ะลูกอ่ะ เลิศที่สุด อืม ไปทำงานลูก ไปไป นี่ นี่ <laughs> โคตรน่ารักเลยว่ะ มันถูกใจเจ๊ร้านชุดใหม่คืออะไรไหม โอเค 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 กูกู อ๋อ น่าจะเป็นเกมในเครือ โอเคครับ อ่ะ สาวๆ ลองไปเล่นดูนะ เออ มันก็มีฟังก์ชันแค่นี้แหละ ซื้อกระต่าย เลี้ยงกระต่าย นะคะ มีแค่นี้ ไม่ได้มีอะไรเยอะวันนี้ อะไรอะลูก โอ้ย ปาปริก้านี่มันโคตรขี้อ้อนเลยนะ กระต่ายสุขสันต์เลยนะลูก อืม ไป ไปทำงาน อืม แครอทเจ็ดอัน แท็กเป็นมีด โอเค ไป ตามนี้สาวๆ มันก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะพี่ว่า เดี๋ยวเรารอเลเวลสี่เราก็ได้ตัวใหม่ โอเค อ่ะ ไปลองเล่นดูนะคะ น่ารักพอสมควรอยู่ น้องพิปปิน เดี๋ยวจำชื่อก่อน น้องพิปปิน น้องปาปิก้า แล้วก็เฮเซล ไปแล้วค่ะ บายพี่มอลลี่จัง เอาไปดูประมาณนี้นะ น่ารัก เล่นแล้วโลกสวยขึ้นมาเลย